ในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาบอกเลยว่าจัดหนักกับมื้ออาหารสุดๆค่ะนำเส้นแก้วแช่กับเบกกิ้งโซดาแล้วพักไว้ค่ะ เราจะมาทำน้ำยำพริกจินดา น้ำเชื่อมเจือจาง และใส่ใจสุขภาพด้วยน้ำปลาแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตาหอยนางรมสูตรไลท์ ลดโซเดียมถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่มีน้ำตาล ที่สำคัญมีวิตามิน บี สิบสอง ด้วยนะคะ หลังจากนั้นก็เติมความเปรี้ยวจี๊ดจ๊าดด้วยน้ำมะนาว เมนูยำของเราในวันนี้นะคะ นอกจากเป็นเมนูสุขภาพแล้วก็ยังไม่อ้วนด้วย และที่สำคัญรสชาติก็แซ่บถูกใจสาวๆแน่ค่ะ นำเส้นแก้วที่เราแช่ไว้นำมาลวกกับเห็ดรวม ตัวเห็ดก็สามารถใช้เห็ดที่เพื่อนๆชอบได้เลยนะคะ ลวกทุกอย่างแค่พอสุกแล้วพักไว้ หลังจากนั้นก็ลวกกุ้งสดต่อค่ะ ตอนนี้เครื่องทุกอย่างก็พร้อมแล้ว ทีนี้เรามาเตรียมตัวยำกัน เทเครื่องทุกอย่างลงไปในชามผสม ตามด้วยหอมแขกและผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน ชิมรสได้เลยค่ะ ขาดรสไหนก็เพิ่มเติมได้เลยตามชอบ และเมนูยำเส้นแก้วเห็ดรวมถือเป็นเมนูฮิตอีกเมนูหนึ่งเลยนะคะ ใครที่กำลังหาเมนูลดพุงช่วงนี้ มินแนะนำเมนูนี้เลยค่ะ